สวัสดีครับพบกับผมเช่นเคยนะครับทางช่องนักสะสมอารมณ์ดีนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้จะมาพูดถึงเหรียญ25 สตางค์ในสมัยรัชกาลที่ 9 แบบหมุนเวียนปีพ.ศ. 2546 นะครับ หลายคนหลายท่านอาจจะมีอยู่เยอะ หลายคนหลายท่านอาจจะ เคยพบเจอนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรนะครับก็เก็บไว้ตามหลังตู้เย็นบ้าง ตามหลังตู้เสื้อผ้าบ้างตามลิ้นชักหรือว่าตามกระปุก นะครับ เมื่อดูคลิปจบแล้วนะครับ ก็ให้รีบสังเกตเลยนะครับ เพราะว่า เหรียญ25 สตางค์ ปีพ.ศ.นี้นะครับ ผมรับซื้อเหรียญละ 40,000 บาทนะครับ แต่ต้องให้สังเกตหน่อยนะครับ เหตุผลที่ให้สังเกตก็เพราะว่า เหรียญ25 สตางค์ปีพ.ศ.นี้ มีทั้งแบบที่ยังไม่มีราคาและแบบ มีลักษณะที่ผมตามหา ให้ราคาแพงเหรียญละ 40,000 บาทนะครับ ส่วนจะเป็นแบบไหนอย่างไรนั้นนะครับ เดี๋ยวผมก็จะได้เจาะลึก รายละเอียดความแตกต่างระหว่างเหรียญแบบไม่มีราคา และแบบมีราคาแพงแบบที่ผมตามหานะครับ ก็ เมื่อดูคลิปจบแล้วนะครับก็ รีบไปดูนะครับเผื่อจะมี เหรียญ25 สตางค์ปีพ.ศ. 2546 นะครับแล้วก็ให้รีบสังเกตว่า เป็นแบบที่ผมตามหาไหมนะครับหรือว่าแบบ ไม่มีราคานะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับก็มาดู แบบที่ไม่มีราคาและแบบมีราคาแพง เลยนะครับว่าแตกต่างกันแบบไหนนะครับ มาชมทางด้านหน้าของเหรียญก่อนนะครับ ภาพเหรียญทั้งสองภาพนี้เป็นแบบไม่มีราคาและแบบราคาแพงผมตามหานะครับ แบบราคาแพงผมตามหานั้นจะเป็นภาพเหรียญทางซ้ายมือทางหน้าจอณตอนนี้นะครับ แบบที่มีราคาแพงนั้นนะครับทางด้านหน้าของเหรียญให้สังเกตข้อความตัวอักษรด้านข้างนะครับ ทั้งซ้ายและขวานะครับ ข้อความคำว่าภูมิพลอดุลยเดชนะครับตัวสระอิและหางของตัวชอช้างนั้นจะชิด ติดกับขอบเหรียญนะครับ และก็ข้อความคำว่ารัชกาลที่ 9 นะครับ ตัวมหันอากาศหางของตัวชอช้างและก็ตัวไม้เอกนะครับก็จะชิดติดกับขอบเหรียญนะครับ แบบนี้คือแบบที่มีราคาแพงนะครับ ส่วนแบบไม่มีราคานะครับเป็นภาพเหรียญทางขวามือทางหน้าจอนะครับ ก็ให้สังเกตจุดเดิมนะครับ ข้อความคำว่าภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ตัวสระอิและก็หางของตัวชอช้างนั้น จะห่างขอบนะครับ จะไม่ชิดนะครับ จะมีช่องว่างนะครับ แล้วก็ข้อความคำว่ารัชกาลที่ 9 นะครับ ตัวมหันอากาศหางของตัวชอช้างนะครับ แล้วก็ไม้เอกนั้นก็จะไม่ชิดขอบเช่นกันนะครับ จะมีช่องว่างอยู่นะครับ สังเกตดีๆนะครับ แบบนี้คือแบบไม่มีราคานะครับ แล้วก็มาดูทางด้านหลังของเหรียญบ้างนะครับ ภาพสองภาพนี้ก็คือแบบ ไม่มีราคาและแบบราคาแพงผมตามหานะครับ แบบราคาแพงผมตามหานั้นจะเป็นภาพเหรียญทางซ้ายมือทางหน้าจอนะครับ ก็ให้สังเกตวงกลมสีขาวที่ผมวงไว้3วงนะครับ แบบที่มีราคาแพงนั้นนะครับ ให้ดูข้อความตัวอักษรด้านข้างทั้งตัวอักษรแล้วก็ ตัวเลขนะครับ จะไม่มีส่วนไหนที่ชิดติดกับขอบเหรียญเลยนะครับ จะห่างนะครับ จะมีช่องว่างนะครับ ส่วนแบบไม่มีราคานั้นนะครับ ข้อความตัวอักษรด้านข้างนะครับ ตัวอักษรบางตัวนะครับ จะชิดติดขอบเหรียญนะครับ แล้วก็ หางของเลข บางตัวนะครับ ก็จะชิดติดกับขอบเหรียญนะครับ ถ้าแบบไม่มีราคาจะชิดนะครับ จะมีส่วนที่ชิดขอบเหรียญนะครับ ตัวอักษรแล้วก็ตัวเลขบางตัวนะครับ ส่วนแบบราคาแพงนั้น ตัวอักษรและตัวเลขจะไม่มีส่วน ไหนตัวไหนที่ชิดขอบเหรียญเลยนะครับ จะห่างนะครับ หวังว่าคงจะเข้าใจนะครับ แล้วก็มาดูเลข6นะครับ เลข6นั้นก็จะต่างกันนะครับ ถ้าแบบ ราคาแพงนะครับ หางของเลข6นั้น จะเอ็นไปข้างหน้านะครับ เห็นไหมครับ จะเอ็นไปข้างหน้านะครับ จะเอียงไปข้างหน้านะครับ ส่วนแบบไม่มีราคานั้นจะค่อนข้างจะชี้ขึ้นตรงนะครับ จะไม่เอ็นนะครับ เห็นไหมครับ จะอยู่ในแนวตั้งนะครับ ถ้าแบบ ไม่มีราคานะครับ จะต่างกันนะครับ หากใครมีแบบที่มีราคาแพงที่ผมตามหานะครับ แล้วก็อธิบายไปนะครับ ทั้งทางด้านหน้าของเหรียญและก็ทางด้านหลังของเหรียญนั้นนะครับ หากเหรียญไม่ผ่านการใช้งานเลยนั้น ผมให้เหรียญละ 40,000 บาทนะครับ แต่ถ้าว่าเหรียญนั้นมีสภาพผ่านการใช้งานนะครับ ราคาก็จะลดหย่อนลงมาตามสภาพความสวยของเหรียญตามความคมชัดด้วยนะครับ นี่ก็คือ ID Line นะครับที่ผมได้ขึ้นไว้บนหน้าจอตอนนี้นะครับ